นี่คือภาพเซลฟี่สุดท้ายที่พ่อชาวอินเดียเตรียมพาครอบครัวย้ายไปอยู่ด้วยที่อังกฤษ หลังจากที่พ่อทำงานต่างแดนนานถึง หก ปี เพื่อสร้างอนาคตให้กับลูกๆ ก่อนที่เครื่องบินจะตกเสียชีวิตทั้งครอบครัว สิบสาม มิถุนายน เว็บไซต์ เอ็น ดี ที วี รายงานเหตุสลดหลังที่ดรปราติกโจชิ และดรโคมิวยาสภรรยาของเขาถ่ายเซลฟี่พร้อมกับลูกน้อยอีก สาม คน ก่อนเครื่องบินแอร์อินเดียเที่ยวบิน เอ ไอ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ที่เมืองอามาดาบัด รัฐคุชราตประเทศอินเดีย ขณะกำลังทะยานออกจากสนามบิน เพื่อมุ่งหน้าไปยังกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ส่งผลให้เสียชีวิตทั้งครอบครัว โดยนายโจชินะคะย้ายไปทำงานที่ลอนดอนในฐานะมืออาชีพด้านซอฟต์แวร์มานานถึง หก ปี เพื่อสร้างชื่อและเตรียมอนาคตให้กับลูกๆ ขณะที่ภรรยาของเขานะคะทำงานเป็นหมอที่โรงพยาบาลที่เมืองอุทัยปุระ และทางสามีนะคะต้องต่อสู้กับปัญหาวีซ่าต่างๆนานา แต่เพื่ออนาคตของลูก เขาต่อสู้จนวันนี้ที่เขาพร้อมจะพาครอบครัวย้ายไปอาศัยที่ประเทศอังกฤษ ภรรยาของเขานะคะได้ลาออกจากโรงพยาบาลและเตรียมพาลูกสามคนได้แก่พี่สาวคนโตอายุ แปด ขวบ และน้องฝาแฝดอีก ห้า ขวบค่ะ สองคน ก็ไปอยู่กับเขาที่ประเทศอังกฤษ ทางครอบครัวนะคะเล่าว่านายโจชิเนี่ยบินกลับมาที่อังกฤษเพื่อมารับภรรยาและลูกของเขา และเตรียมจะเดินทางเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ประเทศอังกฤษด้วยกัน พวกเขาเดินทางไปยังเมืองอามาดาบัดเพื่อจะเดินทางไปยังประเทศอังกฤษและได้ถ่ายภาพเซลฟี่นี้เอาไว้ สำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะมีผู้เสียชีวิต สองร้อยสี่สิบเอ็ด ศพ และมีผู้รอดชีวิตเพียงแค่คนเดียว